การรักษาหลุมสิวด้วยเครื่อง Pico Plus นะคะ สามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย เพราะว่ามันจะเกิดกับปฏิกิริยาการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ตัดพังผืดดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำรูขุมขนจะดีขึ้นภายใน หนึ่ง สัปดาห์แรก หลังจากนั้นหลุมสิวเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ feeling รู้สึกได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก แต่การรักษาหลุมสิวไม่ได้ทำครั้งเดียวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะเป็นหลุมสิวมันก็ใช้ระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นการรักษาก็เช่นกันต้องใช้ระยะเวลาเช่นกันนะคะ หลุมสิวเนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทค่ะแบ่งง่ายๆเนาะเป็นสี่ประเภทนะคะ ice pick ก็จะเป็นหลุมลึกๆแหลมๆลงไป อันนี้เรียกว่า ice pick นะคะ เป็นหลุมปากแคบ ice pick เนี่ยรักษายากสุดสองนะคะก็จะเป็นเรื่องของ rolling scar หลุมสิวแบบนี้เป็นหลุมสิวแบบตื้นๆ ขนาดนะคะ ค่อนข้างกว้างลงลึกไปถึงหนังแท้ หลุมสิวประเภทนี้รักษาไม่ยากมาก box scar box scar เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกล่องลงไป จะเป็นแบบเป็นกล่องแบบนี้ข้างล่างตรงตรงช่วงนี้ค่ะเขาจะมีพังผืดรั้งที่ฐานการรักษาเนี่ยก็คือไประเบิดผิวข้างล่างทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่แล้วก็ตัดพังผืดทำให้หลุมสิวดีขึ้นนะคะหรืออีกชนิดหนึ่งนะคะเรียกว่า hypertrophic scar นะคะหลุมสิวแบบนูนหรือเรียกว่า papular acne scar มักจะเกิดขึ้นบริเวณจมูกหรือคางนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นสิวหรือเปล่ามันไม่เคยหายไปเลยมันเป็นปีแล้วมันนูนอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ใช่สิวแต่มันคือหลุมสิวชนิดหนึ่งที่เป็นแบบนูนแบบปูดออกมานะคะ การรักษาค่อนข้างยาก แต่ว่าเราจะใช้ตัว fractional micro lens array ของ Pico อะค่ะทำให้หลุมที่มันนูนเนี่ยแบนราบลงได้นะคะ เคสนี้ว้าวมากๆเลย ตัวเขาเองก็รู้สึกได้ว่ามันดีขึ้น แฟนก็ทักว่าดีขึ้นมากๆเลย เรียกได้ว่าพร้อมใช้หน้าเลยเคสนี้คือเขามีอีเวนต์คือตอนจะต้องแต่งงาน เขาต้องการความมั่นใจมากขึ้นในการรักษาหลุมสิว คือก็เคสนี้ก็ happy มากๆเลย